ธอสฉลองครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี จัดแคมเปญพิเศษตอบแทนลูกค้า สินเชื่อบ้านดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เก้า เดือน
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่คุณประยุทธ์นะครับเจ้าของบริษัทสินพงศธรแห่งนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
เออต้องถามกันเลยครับนี่เป็นกระเบื้องของบริษัทที่ออกแบบเองเลยป่ะครับนี่อันนี้
กระเบื้องพวกนี้เนี่ย
ครับ
เป็นกระเบื้องที่จริงๆมีมานานแล้ว
อ๋อครับสมัยรัชกาลที่ห้าหรือเปล่าครับ
ตั้งแต่ ใช่แต่ว่าที่ยุโรปมันมีตั้งแต่ศตวรรษที่สิบแปด
โอ้ครับผมเป็นลายแบบนี้เลย
เป็นลายแบบนี้เลยแล้วก็
ครับผม
คือเขาก็มีลายอย่างเนี้ยเยอะมาก
ครับ
จริงๆแล้วมันจะเยอะมากเพราะว่าตามลักษณะของเอ่อกระเบื้อง แบบโบราณที่เป็นเซรามิก
ครับผม
นะครับ
เอ๊ะแล้วเรามีจุดเด่นของกระเบื้องพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรครับนอกจากลวดลายแล้ว
จุดเด่นของกระเบื้องพวกนี้จริงๆก็คือ ถ้าพูดกันตามหลักก็คือมีลวดลายราคาถูก
ครับ อ๋อไม่แพงใช่ไหมอย่างนี้ตกตารางเมตรเท่าไหร่ครับ
ในในในลักษณะ ถ้าเทียบกับเซรามิกซึ่งแต่ก่อนต้องทำด้วยเซรามิกนะ
เท่านั้นใช่ครับเออ
ใช่แต่ถ้าเทียบกับเซรามิกแล้วมันถูกกว่าเยอะมากถูกกว่าเยอะมาก
ถูกกว่าเยอะมากๆเลยต้องถามน้องครีมอย่างนี้ชอบไหมแบบนี้ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
อย่างนี้ชอบมากเลย
ขับรถผ่านแล้วก็มองทุกครั้งเลยค่ะ
คืออันนี้น้องครีมแนะนำด้วยให้มาร้านนี้น้องครีมอยากได้
คือ ใช่คือหนูบ้านอยู่แถวนี้แล้วมีคอนโดแล้วก็จะชอบกระเบื้องลายแบบนี้มากก็
อ๋อ
ครับ
หันมามองดูครั้งแต่ว่าไม่มีโอกาสเข้ามาสักทีนะคะพี่นัทเขาใจดีค่ะพามา
อ่าฮะ
ครับผมอย่างนี้โทษทีครับตตารางเมตรเท่าไหร่ครับ
<laughs> ตารางเมตรหนึ่งเดี๋ยวนี้ที่ขายกันเดี๋ยวนี้ก็ตารางเมตรละหกร้อยห้าสิบบาท
ครับ ก็ไม่แพงเห็นไหม
ไม่แพงบ้านหนูนิดเดียวเองค่ะ
ตรงนั้นประมาณสิบตารางเมตรเองเล็กๆใช่ไหม
ถ้าถ้าเทียบกับแรงงานแล้วมัน ลงลายลงสีด้วยมือทุกแผ่นเลยนะฮะ
อ๋อนี่เหรอครับ
ครับ
อ๋อใช่
อ๋อ
มันต้องลงลายมันมีแม่พิมพ์แล้วก็ลงสีตามแม่พิมพ์เนี่ยทุกแผ่นเลยแล้วก็ใช้มือด้วยเพราะว่าใช้เครื่องไม่ได้
โอ้
ใช้เครื่องได้อย่างเดียวหลังจากที่ลงลายเสร็จเรียบร้อยแล้วอัดแน่น
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราใช้เครื่องอัดได้
อืม โอ้โห
อันนี้คือโดนฝนโดนอะไรได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
ปกติเลยลักษณะ
ทนทาน
ทนทาน
ก็คือผลิตภัณฑ์ซีเมนต์นะฮะ
อ๋
คือผลิตภัณฑ์
อ๋อแข็งแรงทนทานงาน
อ
ครับ
หนักงานเบารับได้หมดทุกอย่างนอกจากทางบริษัทของคุณอามีกระเบื้องแบบนี้แล้วก็ยังมีกระเบื้องแบบอื่นด้วยใช่ไหมครับ
โอเค
ที่จริงที่นี่เราผลิตกระเบื้องตั้งแต่พื้นถึงหลังคา
บ้านทุกแบบทุกสไตล์ในเมืองไทยที่มีสร้างขึ้นมาตั้งแต่ แปดสิบ ปีแล้วที่นี่มีกระเบื้องรองรับคุณหมดเลย
มีครับ
โอเคถ้างั้นน้องครีมพร้อมไหมเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆโรงงานของคุณอาเขาเพื่อเลือกกระเบื้องที่เหมาะสมกับบ้านน้องครีม
ค่ะโอเค ค่ะ ค่ะ
ให้คุณอาแนะนำดีกว่าลายต่างๆเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างดีไหมอ่า
แต่ละประเทศก็จะมีก็จะมีลักษณะของเขาเอง
ครับผม
อย่างถ้าเป็นของยุโรปก็จะเป็นลักษณะเป็นลายดอกนะฮะลายดอกใช่ครับเป็นแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะฮะจะเป็นลายดอก
อย่างนี้ที่เราเห็นตรงนี้ครับ อ๋อแบบนี้ อย่างนี้ยุโรปไหมครับอย่างนี้
ครับมันก็ถือว่ายุโรป
ครับผม
แต่ถ้าเป็นลายของทางอาหรับ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปทรงเลขา ส่วนมากจะเป็นรูปดาวแหลมแฉกอะไรอย่างเนี้ยก็จะเป็นทางอาหรับ
อย่างนี้ อ๋อ
อย่างนี้ก็จะเป็นอาหรับได้
ก็ตาม วัฒนธรรมของประเทศนั้นๆว่าเขามีศิลปะอย่างไรใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้ครับอย่างนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ อย่างนี้ถือว่าเป็นก้ำกึ่งก้ำกึ่งได้นี่ก้ำกึ่งได้อ่านั่นลักษณะแหลมเนี่ย
ยุโรปยุโรป อ๋อรวมๆอ๋อนี่นี่นี่เฮ้ยอันนี้สวยนะพี่ว่า
อืมอืม
ตัวนี้ก็จะเป็น
อันนี้เท่อันนี้เท่
ลักษณะจะเป็น
เดี๋ยวลองไปดู
ส่วนใหญ่คนที่สั่งไปนี่เป็นพวกอะไรคะโรงแรม
เยอะนะเราเห็นเยอะหลายที่นะนี่ไง
บ้านโรงแรม
อ๋ออันนี้นี่ไงนี่ไง
บ้าน
รีสอร์ทนี่เป็นลายราชวัตรนะฮะราชวัตรแล้วก็เอามาดัดแปลงได้นะ
แบบไทยๆนี่ไงแบบไทยๆเออ
ค่ะ
ของทางคุณอามีทั้งหมดกี่ลายครับ
ถ้าตามที่โบชัวมีอยู่ก็ประมาณเกือบห้าสิบลาย
ครับ
โห
เยอะมากๆเลยแบ่งเป็น
แต่ว่าแต่ละลายนี่ถ้าลูกค้ามีจำนวนมากพอมาสลับสี ก็ยังลายหนึ่งบางทีสลับสีได้ตั้งหลายหลาย
อ๋อแล้วมีแบบว่าผมอยากได้ลายแบบนี้ออกแบบเองนี้
หลายเฉดสีนะครับ ได้ได้
รับทำเหมือนกัน
ได้ครับได้
โอ้โห
รับทำจ้าเออ
มีมีที่ดอยสุเทพ
ครับ
อันนั้นของกรมศิลป์เป็นคนออกแบบมา
เราก็ทำให้เขา
ผมทำให้เขาตอนนี้ที่ดอยสุเทพข้างบนเลยนะฮะที่เจดีย์ที่ดอยสุเทพข้างบนเลย
โอ้ ครับ อ๋อเหรอฮะ
นั่นฮะที่ปูพื้นอยู่ข้างบนสุด
เออ อ๋อทางนี้ก็เป็นคนผลิตให้
นั่นเป็นของกรมศิลป์เป็นคนออกแบบ
ว้าวไหนนะดูดูแล้วถูกใจไหนบ้างไหม
ถูกใจอันนี้ก็สวยค่ะอันนี้เป็นยังไงคะอันนี้เป็นยุโรปหรือเป็นยังไงคะ
อันนี้ก็สวยดูคลาสสิกเนอะ
นี่ก็เป็นยุโรปอันนี้
เออนี่สวยเนอะพี่นอตดูแบบ
อันนี้ก็ดูคลาสสิกดูสวยพี่ว่านี่ก็สวยแล้วก็ทำให้พื้นที่เล็กๆตรงนั้นที่มันมืดๆอ่ะสว่างขึ้นด้วยนั้นจากสี
เออ เออ
ทีนี้จะถามว่ามีทั้งปูกระเบื้องปูพื้นปูผนังได้ไหมครับ
ได้ฮะได้เอาไปทำเคาน์เตอร์
อ๋อทำเคาน์เตอร์ก็ได้
อ่าเขาไปทำเคาน์เตอร์ได้
นี่เธอเหมือนอยู่วังเลยนะเธอ
อ่ะอ่ะให้ให้เออให้ดู
แต่กระเบื้องตัวนี้เนี่ยลองดูนะ
นี่นี่นี่
ครับ
มันร่วมกับไม้เนี่ยดีที่สุด
เอาเลยค่ะไทยเอาไว้
อ๋อนี่ไง
เลยมันจะ soft look คือตัวนี้มันจะ hard look ไอ้ตัวนี้จะ soft พอมันผสมกันแล้วมันจะไปด้วยกันกลมกลืนกันได้ดีมาก
ครับ อ่านี่ไง ดีมากเลย
อย่างที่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 โรงแรมโอเรียนเต็ลนะฮะ
เออ
ครับ
ที่
เออค่ะ
China House
ค่ะ
หรือว่าที่ไอในใน coffee shop เขาเนี่ยเขาจะเอาลายนี้เนี่ย แล้วก็ทำ frame ไม้ให้มัน
อ๋
เป็น frame
อ๋อเป็น
อ
ต่อ frame frame ให้พื้น
โต๊ะ อ๋อเป็นพื้นเลยเป็นเฟรมไม้
โอ้ทำยากมากทำยากมาก
โอ้โหนี่รวมผสมผสานกันระหว่าง
แต่สวยมาก
ต่อไปเราไปเราก็ต้องสังเกตนะเพราะเราไม่เคยสังเกตเลยอ่ะ
ซีเมนต์กับไม้ สังเกตต้องสังเกตใช่ ก็ดูจากได้หลายๆที่นะก็จะเป็นโรงแรมก็เยอะนะครับที่ใช้
ที่นี่ที่นี่ก็
โรงแรม
กระเบื้องแบบนี้
Oriental Spa ก็อันเนี้ย Oriental Spa
เป็นไงบ้างครับน้องครีมได้กระเบื้องที่ถูกใจเรียบร้อย
ได้แล้วค่ะคิดว่า
ก็พร้อมที่จะไปติดตั้งที่คอนโดแล้วนะ
เร็วๆนี้ค่ะเราต้องติดต่อช่างก่อนค่ะ
อ่าไม่ยากไม่ยากอย่างที่คุณอาเขาบอกนะหาช่างที่มีความรู้ด้านการปูหินอ่อน
ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าคนที่เคยปูกระเบื้องมาบ้างอะไรเงี้ย
มีปัญหาอยู่อีกอย่างเดียวนั่นแหละ
พี่รู้เลยว่าเรื่องอะไร
ใช่ นะ
ไม่
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่นะเธอขายครีมรวยแล้วนะก็ขอให้กิจการเธอรุ่งเรืองอ่าแล้วก็
อ๋อขอบคุณค่ะเหมือนกันค่ะขอให้ยาบอกก็โกอินเตอร์นะคะเออ
โกอินเตอร์เช่นกันนะจ๊ะก็ให้ปรีดีโกอินเตอร์เหมือนกันนะโอเคนะวันนี้ขอบคุณน้องครีมมากๆนะครับที่ให้พี่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนบ้านกับรายการ
เออขอบคุณค่ะ ค่ะ
Guest House by ธอสครั้งนี้นะครับแล้วกลับมาพบกับรายการ Guest House by ธอสได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงตรงทาง Travel Channel True Vision เจ็ดสิบสามแห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Need a reason. If you feel the same, this is the place. Feeling displaced, locked down or erased. Never a better time to escape.
ร่วมสนุกกับรายการ Guest House by ธอสเพียงส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ จี เอ็กซ์ เว้นวรรคมาที่ สี่สองสอง หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ สามท่านแรกรับไปเลยหนังสือ ห้าสิบเก้า เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการตกแต่งห้องพระ
Want you here, I want you near to me. Everything is coming together. Float on down, you'll be light as a feather. You like it right here. Though we've lost and gained, we don't need the meaning.